ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ ปีคริสตศักราช 1982 องค์การสำรวจอวกาศของสหรัฐอเมริกาหรือนาซาใช้เทคโนโลยีล้ำยุคตรวจพบด้วยความพิศวงว่าจู่ๆก็มีดาวเคราะห์ดวงที่ 12 อยู่รวมในระบบสุริยจักรวาล นาซาจึงตั้งชื่อให้ดาวดวงนั้นว่านิบิรุ สาเหตุแห่งความพิศวงที่พบดาวนิบิรุเนื่องจากมันเป็นเพียงสมาชิกกิตติมศักดิ์ของระบบสุริยะจักรวาลเท่านั้น เพราะเส้นทางโคจรของมันกินความกว้างสุดประมาณ โดยแต่ละหนึ่งรอบใช้เวลาถึง 3,600 ปี ช่วงที่ดาวนิบิรุหายเงียบไปจากระบบสุริยะ มันโคจรไปอยู่บริเวณไหนของทางช้างเผือก ไม่มีใครตรวจพิสูจน์ได้ จากการจดบันทึกระบุถึงการปรากฏตัวครั้งแรกของดาวนิบิรุมีขึ้นเมื่อชาวบิโลเนียนยุคดึกดำบรรพ์พบมันบนท้องฟ้าจึงนับรวมเป็นดวงดาวที่ 12 ในระบบสุริยะจักรวาล นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่า คราวที่มันมาเยือนโลกสมัยบรรพกาลก่อให้เกิดความเสียหายแก่พื้นผิวโลกมากมายมหาศาล และไม่ช้ามันจะมาให้เห็นอีกครั้งในรอบ 3,600 ปี ซึ่งตรงกับปีคริสตศักราช 2012 คนบนพื้นพิภพสามารถเห็นดาวนิบิรุได้ถนัดชัดเจนไม่ต้องพึ่งกล้องดูดาว เพราะมันจะเฉียดใกล้โลกมากจนเห็นมันมีขนาดเท่ากับดวงอาทิตย์ทีเดียว ผลจากการโคจรเฉียดโลกในระยะห่างพอสมควรได้แก่ ดินฟ้าอากาศวิปริตปรวนแปรอย่างหนักถึงขั้นเกิดมหันตภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวโดยที่ชั้นเปลือกโลกไม่ได้เคลื่อนตัวเอง ส่งผลให้คลื่นลมในทะเลปั่นป่วน พื้นที่บริเวณชายฝั่งทวีปทุกทวีปเผชิญคลื่นยักษ์สึนามิถาโถมเข้าใส่และเกิดมหาวาตภัยพัดถล่มเมืองต่างๆในทุกประเทศถ้าเฉียดใกล้มากอาจทำให้แกนโลกเอียงจนเสียสมดุล ถึงขนาดที่โลกเปลี่ยนแปลงวงโคจรต่างๆจากปัจจุบันอย่างใหญ่หลวงหรือแม้กระทั่งดาวนิบิรุโคจรเฉียดใกล้ดวงจันทร์ ปกติดวงจันทร์มีอิทธิพลต่อน้ำทุกส่วนในโลกอยู่แล้ว แรงดึงดูดของดวงจันทร์ส่งผลให้เกิดการไหลเวียนของมวลน้ำที่เรียกว่าน้ำขึ้นน้ำลง กรณีที่ดาวนิบิรุซึ่งเป็นมวลสารขนาดใหญ่กว่าโลกมนุษย์มาช่วยเพิ่มแรงดึงดูดผสมโรงกับดวงจันทร์ระบบน้ำขึ้นน้ำลงในทะเลและมหาสมุทรจะเลวร้ายที่สุดประกอบกับการที่พื้นผิวพิภพก็ปั่นป่วนมากอยู่แล้วอันเนื่องมาจากวิกฤตภัยโลกร้อนน้ำแข็งจากเทือกเขาหิมาลัยและทุ่งน้ำแข็งที่ขั้วโลกทั้งสองซีกกำลังละลายตัวอย่างเร่งร้อน ทำให้น้ำก้อนใหญ่ยักษ์ไหลบ่าขึ้นสู่ภาคพื้นทวีปก่อให้เกิดวิบัติภัยน้ำท่วมโลก นักดาราศาสตร์นานาชาติกำลังเฝ้าจับตาดูเส้นทางโคจรของดาวนิบิรุ เพราะการโคจรมาใกล้โลกอย่างประจวบเหมาะกับสภาวะโลกร้อนน้ำแข็งขั้วโลกละลายอันตรายที่โลกพึงได้รับจากมันจะยิ่งใหญ่สุดพรรณนา จากการให้สัมภาษณ์ของนักวิทยาศาสตร์ชาวไทยที่ทำงานอยู่ในองค์การสำรวจอวกาศของสหรัฐหรือนาซาระบุว่า ชนชั้นผู้นำขององค์การสำคัญนี้วิตกกับเรื่องน้ำท่วมโลกอย่างยิ่ง การมาเยือนของดาวนิบิรุน่าตกใจมากคิดในแง่ร้ายที่สุดคือดาวเคราะห์นิบิรุพุ่งเข้ากระแทกดวงจันทร์ มวลสารขนาดยักษ์จากชิ้นส่วนของดวงจันทร์และดาวนิบิรุจะถล่มใส่ดาวโลกเหมือนฝนอุกาบาต ส่งผลให้ทุกสรรพสิ่งบนพื้นผิวโลกเผชิญอันตรายอย่างไม่มีทางหลบเลี่ยง จนอาจเหลือสิ่งมีชีวิตน้อยยิ่งกว่าคราวอุกาบาตมหายักษ์พุ่งเข้าใส่ทวีปแอฟริกาเมื่อ 65 ล้านปีก่อน เปรียบเสมือนซุปเปอร์ระเบิดซึ่งมีอำนาจทำลายล้างสูงสุดนักวิทยาศาสตร์ของชาติมหาอำนาจได้รับคำสั่งให้จัดการกับดาวนิบิรุทันทีที่ตรวจแน่ชัดแล้วว่าเส้นทางโคจรของมันจะสร้างซุปเปอร์ระเบิดแก่พื้นพิภพ อาจส่งยานอวกาศนำขีปนาวุธนิวเคลียร์ขึ้นไปยิงถล่มใส่ดาวนิบิรุเพื่อเปลี่ยนแปลงเส้นทางโคจรของมันแต่ปัญหามีอยู่ว่า มฤตยูอวกาศดวงนี้มีขนาดใหญ่กว่าโลกของเรา ลำพังแรงสั่นสะเทือนจากอาวุธมหาปรัยจะผลักดันมันให้เบี่ยงเบนตัวเองไปสู่ทิศทางอื่นได้จริงหรือ ส่วนเรื่องที่องค์การนาซามีแผนอพยพผู้คนไปอยู่บนดาวอังคาร อุปสรรคได้แก่ยานอวกาศสมรรถภาพสูงที่สร้างสำเร็จใช้อพยพมนุษย์ได้ไม่มาก ผู้ที่อยู่ในข่ายคัดเลือกให้เป็นมนุษย์กลุ่มแรกบนดาวอังคารต้องเป็นบุคคลพิเศษไม่ใช่คนธรรมดาอย่างเราท่านแน่ ฉะนั้นยานอวกาศที่เปรียบเสมือนรถไฟเที่ยวสุดท้ายจึงเป็นรถไฟที่เต็มแน่นไม่มีที่ว่างสำหรับมนุษยชาติส่วนใหญ่ ความหวังหนึ่งเดียวที่ทำให้อุ่นใจได้คือ เมื่อ 3,600 ปีก่อนโน้นดาวเคราะห์นิบิรุเคยโคจรเช่นไรปัจจุบันก็จงโคจรเช่นเดิมหรือห่างกว่าเดิมอีกหน่อย อย่ากระชั้นใกล้กว่าวงโคจรที่มันคุ้นชินเป็นอันขาดเท่าที่ผ่านมาวิถีทางโคจรของดวงดาวในห้วงมหาจักรวาล จากที่นักวิทยาศาสตร์เคยสำรวจดูแล้วปรากฏว่า มันมีเส้นทางโคจรเป็นระเบียบแบบแผนชัดเจน ไม่มีการโคจรทับซ้อนเส้นทางโคจรของดาวดวงอื่น เชื่อว่ากรณีของดาวเคราะห์นิบิรุยังดำรงความเป็นระเบียบไว้เช่นที่เคยเป็นตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์